กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้บ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมิทุกคนเคยสงสัยบ่เนาะว่าก่อนจะมาเป็นสนามบินสุวรรณภูมิว่าสถานที่ดังกล่าวหั้นเคยเป็นหยังมาก่อนเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็บ่าวหลุยก็ยังบ่เคยได้ฮู้เนาะแล้วก็บ่าวหลุยก็คิดว่ายังมีพี่น้องอีกหลายๆคนที่ยังบ่ฮู้เนาะว่าสนามบินสุวรรณภูมิที่ว่าเป็นสนามบินที่ว่าใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศไทยและก็มีชื่อเสียงระดับโลกนี่ว่าก่อนจะมาเป็นสนามบินสุวรรณภูมิว่าเคยเป็นหยังมาก่อนทุกคนอันนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนเคยสงสัยเนาะก็คือดังที่บ่าวหลุยนั่นเนาะแล้วเราจะเบิ่งว่าการก่อสร้างนั้นเพิ่นพบอุปสรรคหยังแด่ทุกคนและก็งบประมาณที่รัฐบาลไทยทุ่มใส่ สร้างสนามบินดังกล่าวว่ามันจะ มหาศาลส่ำใดเนาะบ่าวหลุยเองก็คิดว่าน่าจะใช้งบประมาณโอ้มหาศาลเลยเนาะถึงว่าเป็นสนามบินที่ว่าใหญ่ระดับนานาชาติและก็ระดับประเทศที่ว่ามีชื่อเสียงอยู่ในภาคพื้นเอเชียเฮานี้เนาะสำหรับเรื่องราวดีๆนี้เนาะบ่าวหลุยก็ได้นำเอามาจากช่อง YouTube แบไตปี๊บเนาะที่บ่าวหลุยได้นำเอาเรื่องราวของเพิ่นมานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบ่าวหลุยคิดว่ายังมีอีกหลายๆคนที่บ่ทันรู้เรื่องราวนี้เนาะก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวนี้อีกเทื่อนึงเนาะจากช่อง YouTube แบไตปี๊บทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าที่ไปที่มาก่อนจะมาเปลี่ยนสนามบินสุวรรณภูมิดังที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ว่าอ่าตะกี้เคยเป็นสถานที่แนวใดเนาะแล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคนไปเลย
คุณเคยได้ยินชื่อสนามบินหนองงูเห่าไหมคะ มันก็คือสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหล้ะ
โอ
สนามบินหนองงูเห่าหรือสนามบินสุวรรณภูมิ
สนามบินหนองงูเห่าเนาะ
ถือเป็นประตูหลักด่านแรกที่เป็นหน้าตาของเมืองไทย
อืม
ทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวปีละกว่า
ปอยี่สิบล้านคน
ยี่สิบ ล้านคน ในฐานะสนามบินหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
อืม
ชื่อนี้อาจจะเป็นชื่อที่คุ้นหูสำหรับคนที่มีอายุประมาณ
เออ
สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แต่กว่าสนามบินแห่งนี้จะเป็นรูปเป็นร่างเป็นสนามบินขนาดใหญ่ที่คนไทยภาคภูมิใจอย่างทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
แบไต๋บรีฟออริจินอลจะเล่าให้ฟังค่ะ
อืม ไปรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจั่งใดทุกคนเนาะ อืม
สุวรรณภูมิแปลว่าแผ่นดินทอง
อืม
ได้รับพระราชทานให้ใช้แทนชื่อเดิม้คือหนองงูเห่า
โอ อืม
ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ
โอ้
โดยก่อนหน้านั้นในช่วงปีสองพันห้าร้อย
อืม
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีความคิดที่จะก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่
อืม
เพื่อปรับปรุงอุปกรณ์ ปรับปรุงระบบมีพื้นที่ให้กว้างขวาง
อืม
พอที่จะรองรับธุรกิจการบินที่กำลังขยายตัวอย่างมากในอนาคต
อืม
การว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญบริษัทแรกจึงเริ่มขึ้นโดยใช้เวลาสาม
อืม
ปีในการวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์โครงการท่าอากาศยานกรุงเทพแห่งที่สองนะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มมีการเวนคืนที่ดินค่ะ และคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นได้มีการอนุมัติจัดซื้อที่ดินรวมทั้งหมด
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย้สี่สิบสาม
โอ
ไร่ หนองงูเห่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเต็มไปด้วยแปล้งหญ้าแปลงนาและเรือกสวน
อืม โอ แต่กี้เป็นแนวนี้เนาะ อืม
ถูกเสนอขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ โดยบริษัทลิชฟิลด์จำกัด
อืม
ทันทีที่มีการตัดสินใจดำเนินการก่อสร้างสนามบินหนองงูเห่า อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามมามากมาย
อืม
ปัญหาเริ่มจะก่อตัวขึ้นค่ะ จากความคิดในการใช้พื้นที่หนองน้ำแทนการใช้พื้นที่ดอนก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอปัญหาเกิดขึ้น ผู้รับเหมาก่อสร้างที่เป็นต่างชาติ พอเข้ามาสำรวจพื้นที่จึงรู้ว่าใต้ดินใต้หนองนั้นนะคะ
อืม โอ
เป็นโคลนเหลวแล้วก็ลึกมากเลยทีเดียวค่ะ
้ อืมอืม
เมื่อเติมดินลงไป เติมดินลงไปถมดินลงไป
อืม
ถมเท่าไหร่ก็ยุบ ถมเท่าไหร่ก็ยุบ ถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มค่ะ
อืม
มีโอกาสขาดทุนสูง ผู้รับเหมาในขณะนั้นซึ่งเป็นต่างชาติก็เลยทิ้งงาน
อืม อืม
หนีกลับประเทศไปค่ะ
โอ้
รัฐบาลในขณะนั้นก็เลยมีการตั้งงบประมาณก่อสร้างฐานรากเพิ่มเติม
อืม
จนเกิดการระแวงกันเอง
อืม
ในหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ในส่วนการเมืองในประเทศตอนนั้นก็กำลังวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ
อืม
มีการรัฐประหารเปลี่ยนแปลงผู้นำอยู่ตลอดเวลา การก่อสร้างที่กำลังเริ่มไปได้ดี
อืม
ก็เริ่มชะลอตัวค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
แต่ว่าถูกเวนคืนที่ดินไป ก็เริ่มจะกลับเข้าไปทำกิน
อืม
จากอาชีพที่เคยทำนา ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่ค่ะ
อืม
เมื่อมีการขนดินขนทรายจากต่างที่ต่างถิ่นเข้ามาถมพื้นที่หนองงูเห่านะคะทำให้ศัตรูพืชใหม่ๆก็เริ่มตามมาด้วยค่ะ
อืม อืม
ศัตรูพืชก็ตามมาจากดินจากที่อื่นๆนั่นเองค่ะ
อืม
เมื่อการเกษตรของชาวบ้านเริ่มไม่ได้ผล
อืม
จึงต้องผันตัวไปเลี้ยงปลาและพืชที่ขึ้นในน้ำได้นะคะ มีการขุดบ่อปลาค่ะแล้วก็ทำคันดินขึ้นมา
อืม
เมื่อบริษัทมาก่อสร้างสนามบิน แน่นอนค่ะว่าบริษัทนั้นตกใจเลยทีเดียว้ค่ะ
โอ
เห็นโอ้โหบ่อปลานะ เห็นกระชังปลามากมาย
อืม
พื้นที่เดิมซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มมีนานะคะ ก็กลับเป็นบ่อน้ำ
อืม
ต้องมาปรับพื้นที่กันใหม่อีกทีนึงเลยล่ะค่ะ
อืม
โอ้โห ดิฉันฟังดูนะคะ ก็ตกใจนะคะ
<chuckles>
จากพื้นที่ที่เคยคิดว่าถมดินแล้ว พอปล่อยร้างกว่า
อืม
สี่สิบ ปี ชาวบ้านเริ่มเข้ามาทำกิน
อืม
มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัย ทั้งที่เป็นเจ้าของเดิม
อืม
เจ้าของที่ดั้งเดิม และคนที่มาจับจองใหม่ เดิมที่มีอยู่แค่ สี่ร้อย ครัวเรือน
อืม
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสองพัน
โอ
กว่าค้ รัวเรือน แต่ด้วยความที่ความต้องการของภาครัฐในขณะนั้น
อืม
ที่ต้องการให้ท่าอากาศยานแห่งใหม่นั้นเกิดขึ้นได้จริง
อืม
เป็นสนามบินที่สองของไทย เป็นสนามบินระดับโลกเพื่อรองรับผู้โดยสารและเที่ยวบินได้เป็นจำนวนมาก
อืม โอ้ อืม
เพื่อให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการบินของโลก
อืม
ก็เลยมีการทุ่มงบประมาณมหาศาลลงไปในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จค่ะ
อืม
มีการจัดกำลังทหารช่างเข้ามาดูแลเรื่องถนน
อืม
เข้ามาดูแลเรื่องของทางเข้าสนามบินนะคะ
อืม
จ้างนักออกแบบท่าอากาศยานระดับโลก โดยเฉพาะอาคารสถานีผู้โดยสารที่เราคุ้นตากันอยู่ในขณะนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ถูกเนรมิตขึ้นให้เหมือนกับเป็นห้องรับแขกของคนไทยค่ะ
อืม
เพื่อสร้างความประทับใจแรกให้แก่ผู้มาเยือน
อืม
ส่วนปัญหาเรื่องพื้นที่และชาวบ้านในชุมชน พอมีการลงมือก่อสร้างปัญหาเรื่องของพื้นที่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
และก็จบลงด้วยการเยียวยาครอบครัวละเกือบ
อืม
หนึ่งล้านบาทเพื่อให้พวกเขาออกไปจากพื้นที่
โอ้ อืม
แต่แม้มีการระดมสรรพกำลัง แต่กว่าสนามบินหนองงูเห่าจะสร้างเสร็จนะคะ
อืม
ก็มีการถมคลอง มีการถมหนองน้ำไปเป็น สิบแห่งค่ะ
อืม
มีการย้ายชุมชน ย้ายวัดรวมทั้งโรงเรียนสองแห่ง
อืม
ย้ายศาลเจ้าพ่อสำเภายนต์
อืม
ซึ่งเป็นศาลประจำตำบลไปอยู่ที่แห่งใหม่
อืม
โอ้โห หลังจากนั้นนะ มีการล่ำลือค่ะว่ามีอาถรรพ์ต่างๆมากมาย
อืม
เพราะว่าหนองน้ำนั้นเป็นที่ชุ่มน้ำและเคยเต็มไปด้วยงูนั่นเองค่ะ
อืม
แม่แต่คนไทยจะทำอะไรก็ทำได้นะคะ
อืม <chuckles>
ปัญหาต่างๆก็เริ่มคลี่คลายมีการแก้ปัญหาและที่สุดแล้วค่ะ
อืม
สนามบินสุวรรณภูมิก็สามารถก่อสร้างเสร็จและเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
โอ้
ถือเป็นท่าอากาศยานที่สร้างสถิติโลกได้หลายอย่าง
อืม อืม
เช่น หอบังคับการบินที่สูงที่สุดในโลก
อืม โอ้
ล็อบบี้ของโรงแรมท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้น
อืม
เป็นบริเวณล็อบบี้ที่ใหญ่ที่สุดในโล้ก
โอ
รวมทั้งอาคารผู้โดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในการก่อสร้างครั้งเดียว
อืม อืม
แต่สถิตินี้ถูกทำลายลงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาคารผู้โดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้น
อืม
เป็นอาคารผู้โดยสารที่สามของท่าอากาศยานนานาชาติดูไบค่ะ
โอ้
แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นที่จับตามองนะคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิจะนำประเทศไทยไปสู่ศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามเจตนารมณ์ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม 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 อืม
ความยิ่งใหญ่ของสนามบินสุวรรณภูมิหลังจากสถานการณ์วิกฤตโควิดนั้นจะสามารถกลับมาสร้างชื่อให้กับไทยในฐานะแผ่นดินทองได้อีกหรือไม่
อืม อืม อืมโอ้ สุดยอดเลยเนาะ เอาเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมิหรืออ่าสนามหนองงูเห่าบ่าวลุยก็หาได้ยินเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็บ่คิดว่าสนามบินสุวรรณภูมิอ่าจะเป็นสถานที่อ่าที่แบบว่าเป็นหนองเป็น เบื่อมคือดังที่เพิ่นได้นำเสนอมาทุกคน อันนี้บ่าวลุยก็บ่เคยรู้มาก่อนแท้ๆเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็หาก็ได้เห็นที่เพิ่นได้เว้ามานี่แหละเนาะ แล้วก็การก่อสร้างของเพิ่นก็พบความยุ่งยากทุกคน จนเฮ็ดให้อ่าโครงการที่เข้ามาสัมปทานหรือว่ามาก่อสร้างอ่าจนว่าได้ถอนตัวออกเนาะทุกคน แล้วก็รัฐบาลเพิ่นก็มีแนวคิดหรือว่ามีการอ่าเปลี่ยนแปลง จึงว่าได้ทุ่มงบประมาณเข้าไปอีก แล้วก็จึงเฮ็ดให้อ่ามีการก่อสร้างอีหยังจนว่าสำเร็จทุกคน ป้ามันก็พบความยุ่งยากอีหยังหลายๆอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นการอ่าเคลื่อนย้ายพ่อแม่ประชาชนออกจากอ่าเขตดังกล่าวหั้น แล้วก็การเอาดินที่ว่าไปถมหนองหั้น คือดังที่เพิ่นว่าถมเท่าใดก็บ่บ่มีมื้อเต็มจักเทื่อทุกคน จนเฮ็ดให้บางบริษัทบางโครงการก็จนสามารถยอมแพ้แล้วก็ถอนตัวออกไปเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละเนาะทุกคน แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็บ่ยอมแพ้ บ่ลุยก็เชื่อว่าถ้าเพิ่นตั้งใจเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็จะเฮ็ดให้มันสำเร็จเนาะ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าอยากจะสร้างให้มันเป็นสนามบินที่ว่าใหญ่ระดับประเทศก็คือในภาคพื้น หลังจากที่เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วก็เป็นสนามบินที่ว่าทำลายสถิติหลายๆอย่างเนาะ ดังที่เพิ่นได้นำเสนอไปทุกคน แต่ว่าบางอันปัจจุบันนี้ก็ถูกทำลายสถิติไปแล้วเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเนาะสนามบินดังกล่าวก็เป็นสนามบินที่ว่ารองรับนักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้ ปีหนึ่งระดับอ่าสาวกว่าล้านคนขึ้นทุกคน ดังที่เราเห็นข่าวหรือว่าเห็นนำช่อง YouTube เห็นข่าวอ่าตามช่องต่างๆอ่าของเมืองไทยเนาะ ที่เพิ่นได้นำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวที่ว่าอ่าใช้บริการในสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้ หลายแน่นตึ๊บแท้ๆเนาะ บ่าวลุยก็เคยติดตามข่าวอันนี้มาเป็นประจำอยู่ดอกเนาะ ถ้าหากพี่น้องหากมีข้อมูลจังใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของสนามบินสุวรรณภูมิอ่าหรือว่าก่อนจะมาเป็นสนามบินสุวรรณภูมิว่ามีอันใดอีกนอกจากสิ่งที่เพิ่นได้นำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกบ่าวลุยและก็พ่อแม่พี่น้องให้ได้รู้เพิ่มเติมอีกเด้อเนาะ เพื่อจะได้เป็นความรู้อีกแหละเนาะทุกคน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บ่าวลุยได้นำเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของบ่าวลุยได้เนาะ สำหรับวันนี้บ่าวลุยก็สิขออำลาพระจากไปเพียงเท่านี้แหละเนาะทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย